อ่าปิ้นหมูปิ้นหมูปิ้นหมู
ใส่กะลี่นะ อันใส่กะลี่ให้อันเหลืองอ้อยๆอยู่บ้าน
กินหมูตะกลางคืน
น่ะใส่หน่อยเดียว
พวกก่อเหตุหนีหมดละก่อเหตุ เพราะว่าสามสี่โมงแลงยังปิ้น ก่อเหตุแล้วหนีแพะ
ได้กินข้าวไหม
แบ่งให้ได้ปิ้งใส่อ้อนใส่แก้แกงไก่แกงเป็ด
อ่าปิ้นหมูกินดินวันนี้บ่มีเวียกเนาะ แจ้งแจ้งนะนี่
มาเด้อแจ้งแจ้ง
ปิ้นหมูหรอกแจ้ง
ไอ้หมูนำมา มาแล้วสิเขา ไอ้ที่มาแล้ว คือไปสองคนเหรอ
มาก็ไปไปมา เห็นไหมพี่ เข้ามา นั่งนี่ซาถึงไหม
เออ
มีขึ้นนั่งไหม
สองชั่วโมงผ่านไป จากมืดเนี่ยเนาะโอ้ยเกือบโปรด นี่ กาบาแจ้งหุ่นแดะนี่
ถ่ายไหมแต่งทอง เอฟ ซี ได้ไหมถ่ายทางหลังแต่งทอง เอฟ ซี มาบริหารให้
จากมืดเนาะ อ่ะ โอ้เดได้อยู่ได้อยู่ เรื่องแอมแทมได้กรอบแรกกรอบแล้ว
เพื่อถ่ายแล้ว ตัดลงนะตัดลง
มือบอกเพียง สุดท้าย จุด